สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับผม หลังจากที่เก็บบักถั่วพอแล้วก็สิเก็บเอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องเฮาเบิ่งล่ะครับ พี่น้อง ป่าบักถั่วก็อยู่ข้างหลังนี่แหละครับ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาตอนสายๆ ครับพี่น้อง ตอนใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะครับ สายเติบแล้ว เบิ่งกลางยามกลางเว็นสิคือยามมื้อแลงมื้อเช้าบ่ ถืกแดดมาเพิ่นก็เป็นไปสีใหม่ละ ข้าวกำลังออกรวงครับผม เป็นขาวๆ พู้นอยู่ไกลๆ มันก็กำลังจะก้มแล้วล่ะครับ กำลังจะเปลี่ยนสีแล้ว อีกจักหน่อยก็เป็นสีเหลืองอร่ามแล้วครับ เป็นสีทุ่งรวงทองแล้วครับผม อีกบ่จักกี่มื้อแล้วครับ เดือนหน้านี่คงจะเห็นเหลืองๆ แล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม ท้องฟ้าก็โปร่งแจ่มใสครับ เมฆบ่มีพอก้อน ท้องฟ้าสวยงามครับพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องครับผม วิถีชีวิตชาวนาบ่มีแนวฝากอะ มีบรรยากาศสวยๆ งามๆ นี่แหละครับ มาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งทิวป่าไม้ป่าไหลไปซั่นล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าอันสวยงามครับผม มีแนวมาฝากแค่นี้แหละครับ อีกจักหน้อยกะสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาก็จะเปลี่ยนสีเป็นทุ่งรวงทอง พี่น้องเฮาก็เตรียมตัวลงเก็บเกี่ยวซั่นล่ะครับ เดี๋ยวนี้กำลังไล่น้ำออกครับ หม่องใดข้าวมันถอกหลายแล้ว ออกฮวงหลายแล้วก็ไล่น้ำออกหน่อยหนึ่ง แต่ว่ายังบ่ทันไล่หมดครับพี่น้อง ข้าวบางอย่างมันก็ค่อนข้างที่สุกช้าครับผม เกิดไล่ออกหมดนี่เกิดบ่ทันน้ำอีกก็เป็นไปแนวใหม่อีกแล้วครับ ต้องทยอยเอาออกทีน้อย เอาออกทีเดียวบ่ได้ครับ ข้าวหลายอย่าง คือพวกข้าวเบาข้าวนั่นเอาออกได้หมดแล้วครับ ข้าวซึ่งมันก้มแล้ว ปล่อยให้แห้งเลยบาดนี้ นี่แหละครับ ขั้นตอนวิถีชีวิตเกษตรกรต้องควบคุมน้ำครับ ระยะนี้ ข้าวบางอย่างนี่ก็ยังบ่ทันออกฮวงครับ เพิ่งตั้งท้องแก่ๆ หน่อย ข้าวแต่ละสายพันธุ์ก็บ่คือกันครับผม บางสายพันธุ์ก็ช้า บางสายพันธุ์ก็เร็ว ส่วนมากก็ข้าว กข แล้วครับ สิเป็นข้าวหนักแน่ แล้วก็ข้าวนางเตี้ยใหญ่ <laughs> ข้าวนางเตี้ยใหญ่นี่สิว่าเป็นข้าวดอข้าวนาปังก็บ่แม่นเด้อครับเด้อ อันใหญ่ๆ กว่าข้าว กข เฮาอีกครับ ช้ากว่าอีก ต้องใช้เวลาโดนกว่ากันครับผม ใช้เวลาสร้างโตโดน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ตั้งท้องครับ ข้าวนางเตี้ย